แม้เหนื่อย แต่เราไม่หยุดเดิน กำลังใจเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในทุกวันทำงาน ทุกคนต่างก็มีวันที่รู้สึกเหนื่อย หมดแรง หรือแม้แต่คิดว่า ฉันไม่อยากตื่นมาทำงานอีกแล้ว แม้ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศ ฟรีแลนซ์ ผู้ประกอบการ หรือเจ้าของกิจการ ก็ล้วนต้องเผชิญกับวันที่ยากลำบาก บางวันอาจรู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า งานที่กองเต็มโต๊ะ เป้าหมายที่ยังอีกไกล ความคาดหวังของคนรอบตัว หรือแม้แต่เสียงในใจที่ถามว่า เราทำไปทำไม แต่รู้ไหม ความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว มันคือสิ่งที่คนเก่ง และคนมีความรับผิดชอบทุกคนต้องเผชิญ และสิ่งที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้ ไม่ใช่แค่แรง แต่คือแรงใจ วันนี้อยากชวนคุณนั่งพักสักนิด หายใจลึกๆ แล้วอ่านบทความนี้ไปด้วยกัน มอบกำลังใจให้ตัวเองอีกครั้ง เพื่อกลับไปยืนอย่างมั่นคงในวันพรุ่งนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกครั้งที่รู้สึกหมดไฟ หรือท้อแท้กับงาน ให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว หลายคนก็ผ่านช่วงเวลานี้เหมือนกัน บางคนที่คุณมองว่าเก่งมาก เขาเองก็เคยมีวันที่รู้สึกว่า ฉันไม่ไหวแล้ว แต่สิ่งที่ต่างคือ เขาไม่ยอมแพ้ การยอมรับว่าเรากำลังเหนื่อย ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญในการเผชิญกับความจริง บางที การที่เรายังลุกขึ้นทำงานทุกวัน แม้จะยังไม่เห็นผลทันที นั่นแหละคือพลังใจที่แท้จริง งานคือการเติบโตไม่ใช่บทลงโทษ หลายคนมองว่างานคือภาระ ต้องทำเพราะหน้าที่ ต้องทนเพื่อเงินเดือน แต่หากเราลองเปลี่ยนมุมมองว่า งานคือสนามฝึกฝน ทุกปัญหาคือบทเรียน ทุกความผิดพลาดคือครู และทุกวันคือโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ลองนึกดูสิ skill ที่คุณมีวันนี้ไม่ใช่เพราะคุณเรียนมาอย่างเดียว แต่เพราะคุณได้ลงมือทำในทุกๆวัน การประชุมที่เหนื่อย การแก้งานหลายรอบ หรือแม้แต่ลูกค้ายากๆ ล้วนเป็นเครื่องมือที่หล่อหลอมให้คุณแข็งแกร่งขึ้น โดยไม่รู้ตัว หยุดเปรียบเทียบ แล้วหันกลับมารักตัวเอง ในยุคที่เราเห็นชีวิตคนอื่นในโซเชียลได้ง่าย ทุกคนดูประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดี งานที่รัก เงินเดือนสูง แต่จำไว้นะ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งแข่งกับใครเลย เพียงแค่คุณเทียบกับตัวเองเมื่อวาน ถ้าคุณยังทำได้ดีขึ้น แม้เพียง 1%นั่นคือความก้าวหน้าแล้ว หยุดถามตัวเองว่าทำไมเรายังไม่สำเร็จเหมือนคนนั้น แล้วเปลี่ยนเป็น วันนี้เราทำดีที่สุดหรือยัง แค่นั้นก็พอ
จบแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณได้รับคุณค่าเล็กๆ น้อยๆ จากคลิปนี้ กดไลค์ กด subscribe แล้วแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ